วิเคราะห์วันพฤหัสนะครับที่ สิบแปด เนาะเมื่อวานนะได้มีการเทลงมาเนื่องจากชนแนวต้านตรงนี้เลยนะครับที่ขีดไว้ตั้งแต่แรกเนาะชนแนวต้านที่ขีดไว้ตั้งแต่ชน high สอง high นี้นะครับแล้วก็มาชน high ที่สามตรงนี้นะเป็นแนวต้านนะทีนี้นะครับสี่ชั่วโมงมาดูกันสี่ชั่วโมงยังไม่เสียโครงสร้างขาขึ้นนะครับมีโอกาสลงมานะทุกครั้งที่มันเด้งขึ้นขึ้นแรงๆมันก็ต้องลงแรงๆสักครั้งหนึ่งนะครับแต่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงจะไม่เสียโครงสร้างขาขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูครับว่ามันจะลงถึงไหนนะมีโอกาสลงถึง demand zone โซนนี้นะครับแล้วก็ชน trend line นี้แล้วก็อาจจะเด้งขึ้นต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับวันนี้นะวันนี้มีโอกาส sell มากกว่า buy ผมมองว่าตอนนี้นะครับหนึ่งชั่วโมงอาจจะมีการทำแบบนี้อ่าลงมาโซน demand zone โซนนี้ของสี่ชั่วโมงนะครับเพราะตอนนี้ได้ทำ divergence แล้วลงมาละนะครับตอนนี้ก็คือว่าวันนี้น่าจะลงมานะครับถึงโซนนี้แล้วค่อยดูกันว่าโซนเนี้ยจะรับไหวไหมนะครับหลังจากชนปุ๊บอาจจะเด้งต่อเด้งขึ้นตามแนวโน้มนะครับขาใหญ่ขาขึ้นเหมือนเดิมนะก็วันนี้รอคือมีโอกาส sell มากกว่านะไว้หนึ่งชั่วโมงเปลี่ยนโครงสร้างเป็นขาขึ้นใหม่ค่อยเล่น buy นะครับเน้น sell ไปก่อน sell ในกรณีสวนเทรนสวนเทรนใหญ่นะครับแต่นะมีโอกาสที่จะลงมากกว่าขึ้นนะครับวันนี้